สวัสดีครับ วันนี้ก็ หลังจากที่ใช้งานมาเกือบร่วมเดือนนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามนะครับผม ครับ ได้ฤกษ์ได้ยามล้างรถนะครับผม เพิ่นพาเรามั่งเรามีนะครับ เพิ่นพาเราสู้มานะครับ นะครับผม เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังล้างคราบดินคราบโคลนออกนะครับ ว่าจะไปเอาน้ำยาอยู่บ้านก็เลยขี้คร้านนะครับผม ก็สิได้ใช้ผงซักฟอกนี่แหละครับ นี่ก็จะล้างไปเก็บนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม รถ นะครับ หลังจากที่ใช้มาครับ ก็สองนา สองปีนะครับ ตอนนี้สิ่งที่มีปัญหานะครับ นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับผม ตอนนี้ยังบ่ทันพ้อนะครับ ก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ให้แม่ย่านางเพิ่นปกปักรักษาไปแบบนี้ตลอดไปนะครับ ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ที่แก้ไขไปแล้วก็คือ กล่องควบคุมนะครับ รีเลย์นะครับ นะครับ ตั้งแต่ซื้อรถมาก็ได้เปลี่ยนสวิตช์ไฟเลี้ยวไปแล้วหนึ่งอันนะครับ เพราะว่ากล่องรีเลย์ตัวนี้เสีย ถูกฝุ่นบ่ได้นะครับผม ผมก็งงคือกันนะครับ สำหรับคนที่สิซื้อรถไถ รถไถคูโบต้านะครับ ก็ระบบไฟนะครับผม ศูนย์บ่ได้เคลมให้นะครับ ออกมาสองมื้อนะครับ สามมื้อเสียนะครับ เราก็ต้องจ่ายเองนะครับ ศูนย์บ่ได้เคลมหมู่ระบบไฟให้นะครับผม แต่เป็นระบบอย่างอื่น เฉพาะบางชิ้นนะครับ บ่ได้เคลมนะครับ ก็ใช้มาแล้วก็ รถไถนะครับ ก็ถือว่าดีครับ ยังบ่ทันมีหม้องเห็นแตกต่าง หม้องซึม หม้องรั่ว หม้องเยิ้มนะครับผม ก็ถือว่าใช้ ปีหนึ่งนี่สิใช้อยู่เกือบหมดปีนะครับ บ่ได้ สิได้จอดแค่ช่วงหน้าฝนนะครับ มาหาหน้าเกี่ยวข้าวส่ำนั้นล่ะครับ หลังจากนี้แล้วก็สิไปลุยแตงอีกก๊อกสองนะครับ ก๊อกสองแล้วก็จะไปต้นฝน ก่อนสิขึ้นไปกลางฝนก็สิลุยข้าวไถนาอีกนะครับผม ก็บ่มีหยังนะครับที่ต้อง อันนี้นะครับ ก็ถือว่าสมบุกสมบัน สมกับเพิ่นเป็นรถใหญ่อยู่ครับ ครับผม ใช้ดี ผู้ใดว่ารถใหญ่เฮ็ดงานร่องแตงบ่คล่องนะครับ ผมบอกเลยว่าสุดจัดครับ คือมันบ่ค่อยเมื่อยครับรถคันนี้ มันสิต่างจากห้าเจ็ดผมนะครับ ห้าเจ็ดนี่ถามว่าเมื่อยบ่ เมื่อยเลยครับ ตัวนี้มันสมูทนะครับ เทิงเบาะ เทิงพวงมาลัยนะครับ เทิงนะครับ ขนาดผมเจ็บขาข้างซ้ายนี่ ผมยังเฮ็ดงานได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นห้าเจ็ดเฮ็ดบ่ได้เลยครับ เพราะว่าเวลาเดินหน้าถอยหลังนะครับ มันต้องใส่ มันต้องเหยียบคลัตช์ตลอดนะครับ คือรถรุ่นนี้นะครับ มันเฮ็ดมาสมูท เฮ็ดมาสมดุลในการรองรับการกระแทกนะครับ มันบ่ค่อยเมื่อยนะครับ รถไถมันเมื่อยญ้อนว่ามันกระแทกนะครับ อันนี้มันเป็นเบาะสปริงนะครับ เบาะโช้คสปริง นึบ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 อยู่นะครับผม คลัตช์ก็บ่ต้องเหยียบนะครับ เหยียบแต่เวลาเปลี่ยนเกียร์หลักนะครับ ยังอ่อนอยู่ครับ มือกดลงสบายครับ ก็ถือว่าใช้ดีครับ กระบอกหลังก็บ่ทันมีหยังผิดปกตินะครับ เพราะว่ารถผมก็เช็กก่อนเฮ็ดงานตลอด จาระบอกจาระบีนะครับผม โซ่หูหลงหูลาก ซีลนะครับ ก่อนผมสิออกเฮ็ดรถนะครับ ผมก็สิเช็กความเรียบร้อยทุกครั้งนะครับ ก่อนทำงาน เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาของเรานะครับผม ก็อยากได้ตู้แอร์ <laughs> ถ้าเบิ่งนะครับ ใส่เวทเพิ่มนะครับผม เพราะว่า มัน ห้องโดยสารมันกว้างครับ มันบ่ร้อนนะครับ ห้องโดยสารมันกว้าง กว้างขวางนะครับ ขึ้นไปนั่งจั่งซี้มันกว้างขวางนะครับ แล้ว แล้วพวงมาลัยมันปรับระดับตามเราได้ครับ สูงยาวนะครับ เบาะเลื่อนนะครับ ได้ แล้วคอนโทรลผาน คอนโทรลใบมีดมันสมูท มันสมูทกับมือหมดเลยครับ มันเฮ็ดให้เราเฮ็ดงานบ่เมื่อยนะครับผม นะครับ ตอนแรกผมก็ว่าสิเอาแปดเก้าแปดนะครับ ผมก็เลยว่ามันก็มาใช้ ก็บ่ได้ใช้อิหยังมากมายนะครับ แต่ว่าค่างวดมันก็เกินกันตั้งสามสี่หมื่นห้าหมื่นพู้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาแปดแปดนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากได้อีกจักคันหนึ่งนะครับ บ่เอาใหญ่ดอก สิเอาส่ำนี้ล่ะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาใหญ่หลายเกินตัวนะครับ เวลาเฮ็ดงานแต่งมัน การช่วงเลี้ยวช่วงหยังมันก็ ส่ำนี้ผมก็ว่ามันก็พอดีนะครับ ไถนานี่ไปลึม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 นะครับ บ่ต้อง บ่ บ่ปานใดนะครับ ถ้าเกิดว่าผมแต่งใส่สปริงแหน่ เฮ็ดโบใหม่แหน่นะครับ บ่ต้องพูดถึง แต่ว่าผมมักเดิมเดิมจั่งซี้ล่ะนะครับ มันใช้ระยะยาวนะครับ ถามว่าแรงบ่ก็แรง รถห้าเจ็ด รถน้อยน้อยติดโลมนี่ ตำทางหน้านี่ขึ้นเลยครับ บ่ต้องดึง ถือว่าแรงเลย ถือว่าสม สม สมแรงม้าเขาล่ะ มัน มันบ่เมื่อย <laughs> ปกติถ้าไถนานี่มันเมื่อยเดะ แต่อันนี้มันบ่เมื่อยครับ มันสบายแรงจนมันสิหลับพู้นล่ะ <laughs> รถคันนี้ บ่คือห้าเจ็ดเดะ เดี๋ยวผมจะเอาห้าเจ็ดมารีวิวให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมล้างคันนี้ไปจอดไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาห้าเจ็ดมาล้างต่อนะครับ มัก มักแรง ผมมักรถสองคัน มักซุคันล่ะครับ แต่ผมมักแรงเพราะว่าเพิ่นพาผมสู้นะครับ พาผมสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยรถไถนี่ เป็นรถที่ผมมัก ผมบ่เคยดูถูก สิคันน้อยคันเก่าคันใหม่ก็ช่างครับ ผมมักหมด เพราะว่ารถไถนะครับ เพราะว่าเพิ่นพาผมมั่งเพิ่นมี ผมพาเพิ่น เพิ่น แม่ย่านางเพิ่นพาผมสร้างมาตั้งแต่น้อยครับ ขับรถไถมาแต่น้อยพู้นครับ ครับ พอใช้นะครับผม เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถนะครับผม กำลังมองหารถ ยี่ห้อใดก็ดีหมดล่ะครับ อยู่ที่หน้างานเรานะครับ บางคนก็บอกว่า นะครับ มันก็แล้วแต่ความคิดของเรานะครับผม รถนะครับ ดีหมดทุกรุ่น ดีหมดทุกค่ายครับ เขาก็มีจุดขายของเขาแต่ละรุ่นแต่ละค่ายนะครับผม ว่าก็คือจั่งเราเลือกเสื้อผ้าให้เราใส่เสื้อคือกันมันก็ใส่บ่ได้นะ แต่ว่าผม ผมก็ว่ามันส่ำนี้มันก็เหมาะกับอาชีพเฮ็ดแตงโมแบบนี้ล่ะครับ เพราะว่ามันเลี้ยวได้กว้าง เลี้ยวได้แคบนะครับ สมูทดี โอเคครับ สวัสดีครับ